ก็ไอ้พ่อแม่พันนี้แหละ ชอบยุยงให้ผัวเมียเขาแตกกัน มันต้องแช่งให้ตายวันละ3 หน
อีพี่ไลมึงกับกูมาคุยกันให้รู้เรื่องมาสิ
ซอใจเย็นๆนะผมขอนะซอกลับร้านซอไปก่อนดีกว่า
ไม่นะซาวันนี้พี่กับอินนี่ต้องรู้ดำรู้แดงไปข้างหนึ่งพี่ไม่ปล่อยให้มันเหยียบย่ำพี่อยู่ฝ่ายเดียว
กูไม่กลัวหรอกเว้ยแค่จะตักบาตรพระก็บ่นจะไหว้ผีบ้านผีเรือนก็ว่ามหาศีลเหรอทุยมหาศีลแล้วไม่ว่า
คนอย่างมึงต้องเจอแน่
มึงตบกู มึงตบกู มึงตบกูไอ้สัสมึงตบกู มึงตบกูแค่นี้มันยังได้กูไม่อยู่แล้วบ้านแห่งซวยเนี่ย
ลำยอง
เอาไปดิเอาเลย
ระวังลำยอง ไอ้วันมันเจ็บลูก
เรื่องของกู
ลำยอง
ไม่ยุ่ง
หนาเนี่ยแม่บอกแล้วไงว่าให้ใจเย็น
มึงตบกู มึงตบกู มึงตบกูไอ้สัส
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก